มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมกับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
หมอแพร่ปรัสวีแสงชาติค่ะ พ้อกับเฮาสองคนคู่มือจันทร์ฮอดศุกร์ค่ะห้าโมงครึ่งฮอดหกโมงแลงเด้อค่ะทางช่องสามกดสามสิบสามมื้อนี้เฮามีหลากหลายเรื่อง
ครับ
ถึงแนวกินก็มีที่ท่องเที่ยวก็มี
ครับอ่า ครับ
อีหยังอีกหนอ
ครับ
แนวนี่นี่แนวขายให้ได้เงิน
อ่า
อ่าเอาล่ะ
ก็ก็เป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของตุ้มโฮมแหละครับเบื้องแล้ว
ค่ะ
นอกจากจะได้ความฮู้ได้ความสนุกสนานแล้วก็ยังได้วิธีการทำมาหากินได้รู้จักวิธีคิดคนอื่นนะครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมชุมชนชาวบ้านในทุกรูปแบบนะครับเพราะว่าทั่วๆไปอาจจะบ่มีผู้หยิบยกเรื่องเล่าเหล่านี้ขึ้นมานำเสนอทางจอทีวี
ค่ะ ค่ะ
ตุ้มโฮมเฮาก็ถือโอกาสแล้วก็เป็นสื่อกลางให้พี่น้องนะครับได้ทุกรูปแบบอย่างที่บอกนะครับย้ำกันอยู่เสมอว่าแม้กระทั่งเสื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่ผมกับหมอแพทย์ใส่แบบนี้
เสื้อผ้าอืม ค่ะ
ถ้าพี่น้องทางใด มีฝีมือแล้วพากันตัดเย็บเป็นของสวยๆงามๆในพื้นที่พื้นที่ของท่านส่งมาให้เฮ้านะครับเฮ้าสิได้
ซอยใส่ซอยโปรโมทเนาะ
อ่าเป็นการช่วยโปรโมททางวิสาหกิจของชุมชนต่างๆนะครับ
อ่า ค่ะ อ่า
มื้อนี้ คือจะบอกนะครับว่าตุ้มโฮมเนี่ยฮะบ่แม่นเสนอเฉพาะเรื่องเล่าภาคอีสานภาคอื่นๆเท่ากับจังกับมีนำเสนอตลอดคือกันจังมื้อนี้ก็เป็นเรื่องของ พี่น้อง อยู่พังงาเฮ็ดขนมพื้นบ้านนะครับ
ค่ะพังงา นะ
ต่อยอดจากภูมิปัญญาความรู้แต่สมัยโบราณนะครับก็สามารถเอามาสั่งไล่ได้ได้
ค่ะ นะ
นะครับ
แล้วก็สิพาไปเที่ยว
ครับ
สวนองุ่นซึ่งสวนองุ่นเนี่ยมันก็มีหลายหม่องหลายบอนแต่ละหม่องแต่ละบอนจะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันหม่องนี่ก็คือกันกินได้เด็ดได้ชิมได้แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันก็เลยได้เงินหลายทางอ่าเห็นป่ะคะ
ครับ อืม ครับ อ่าตุ้ยตุ้มโฮมมือนี้สิพาไป สร้างไปเบิ้งตัวอย่างการสร้างรายได้ จากของที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับกินกันมาแต่โบราณโบราณคือผักปัง
ค่ะ ผักปัง
อ่า
หนึ่งใส่ปลาแซ่บค่ะ
อ่าเป็นผักปังนี่มันเป็นผักอยู่ในธรรมชาติแต่ว่าสามารถจะเอามา
ค่ะ
เอามาปลูกแล้วก็ขายไปได้ได้น้ำ
สร้างรายได้อ่าค่ะ
นะครับแล้วหมอแพทย์เรื่องอยู่ดีมีแห้งมีอย่างมือนี่ครับ
สุดท้ายเนี่ยมันบอกเรื่องไมโครเวฟ
ครับ
เพราะว่าบ่มีบ้านใดบ่มีหรอกมั้งไอเนาะ
อ่าเป็นของใกล้ตัวแล้ว
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่ามันมีภัยอันตรายแบบใดล่ะก็ใส่จังใดให้มันถึงวิธีดีกว่า
ครับ
เนาะไอเนาะค่ะ
ครับอ่ะเขาเริ่มกันไปกันพังงานะครับ
ค่ะ
พังงานี่มีอาหารการกินพื้นบ้านอย่างหนึ่งเป็นขนมครับ
ขนม
หมอแพทย์ชื่อว่า
ค่ะ
ข้าวไร่ดอกข่าทรงเครื่องนะครับ
ข้าวไรดอกขาทรงเครื่อง
อ่านี่เป็นสูตรเด็ดจากพังงาเลยครับ
ค่ะ
นี่แหละครับไปบ้านไสเสียดครับอยู่ตำบลบอแสนอำเภอทับปุดจังหวัดพังงากลุ่มแม่บ้านเพิ่นพัฒนาขนมข้าวไร่ดอกข่าทรงเครื่องไส้เขาให้ดอกคาของพื้นถิ่นนี่แหละครับ
ค่ะ
บ่เป็นธรรมดาเด้ครับเป็นดอกคาที่ได้รับการขึ้นทะเบียน จี ไอ หรือว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มาเป็นวัตถุดิบหลัก
ค่ะ
ผสมกับกุ้งฝอยพริกไทยผักชี
ค่ะ
เอามาย่างบนเตาถ่านด้วยพิมพ์เหล็กโบราณกินกับหอมครับลอยเตะจมูกขนมนี่กินคู่กับเครื่องดื่มอาซีฮ้อนก็ได้เย็นก็ได้นะครับเพิ่มอรรถรสราคาก็บ่แพงนะครับห้าบาทแผ่นละห้าบาทนะครับถ้าบรรจุกล่องสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นราคาห้าสิบบาทนี่แหละครับแบบที่เราเห็นนี่
อืม เป็นตาหอมอีหลีอ้าย
เอ ออันนี้ก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านอยู่หันครับนะครับขนมเขาให้ดอกคาส่งเครื่องนี่เป็นการพัฒนาสูตรขนมพื้นบ้าน
ค่ะ
ภายใต้โครงการที่ชื่อว่าโครงการจัดการความรู้เพื่อเสริมสร้างความสุขและความเข้มแข็งของชุมชนด้านอาหาร
ค่ะ
เป็นการนำทรัพยากรท้องถิ่นมาต่อยอดตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงจนสามารถสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนครับ
โอ้ เป็นตาหอมแซ่บอีหลี
นี่ ได้ครับ
ห้าบาทก็พอซื้อกินอยู่เดะ
อากะเฮาก็บ่เคยกิน
เนาะ ลองเบิ่งลองเบิ่งคันผู้ใด
ต้องต้องถ้าไปทางพังงา
พังงาต้องลอง
ต้องลองหรือว่าเพิ่นอาจจะซื้อเพิ่นอาจจะเอามาขายในในกรุงเทพแล้วก็ได้แต่ว่าถ้าสั่งออนไลน์ได้แน่นอน
ขายออนไลน์ อ่า แม่นค่ะออนไลน์ได้ของแห้ง
ครับ
อ่ะ
ครับ
หมอแพทย์สิพาไปเที่ยวสวนองุ่นพี่น้อง
ครับ
อ่า เป็นการสร้างรายได้ให้กับเจ้าของสวน ผลพลอยได้คือองุ่นน่ะมันได้ขายอยู่แล้วแต่ว่าผลพลอยได้คือได้เที่ยวพร้อม
ครับ หมอแพทย์คือจังซี่เดี๋ยวนี้คนปลูกองุ่นนี่บ่แม่นปลูกเพื่อขายเอาองุ่นอย่างเดียวส่วนใหญ่สิเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนำ
เป็น เป็นสวนอ่า ให้เขามาชม
อ่าให้คน
ชอบชิม ถ่ายรูปแม่นบ่
แล้วก็ มาตัดเอง
ตัดเอง
หลายหลายมองให้ตัดเองเลย
แม่น อันนี้ก็คือกัน
อ่าอ่าครับ
อันนี้ก็ได้ตัดสดจากต้มต้นซิมเลย
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ
ครับ
ถ้าผู้ใดกำลังมองหาหม่องท่องเที่ยวช่วงวันหยุดเด้อพี่น้อง จังหวัดเลยเนี่ยมีสวนองุ่นปลอดสาร อันนี้คือเด่นคือต้นปลอดสารเนี่ยไอ
ครับ ครับ
ที่ต้องไปเช็คอินนั่นก็คือสวน สวนของคุณวันธนีดวงศรี เพิ่นอายุ หกสิบสาม ปีค่ะ
ครับ
เปิดให้เขาชมแล้วก็ตัดองุ่นเองได้พร้อม เธอเล่าว่าเริ่มปลูกองุ่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเริ่มต้นนะไอใส่ปุ๋ยธรรมชาติตั้งแต่พุ่นเลย
ครับ
แล้วก็ใส่แคลเซียมบำรุงต้นองุ่นมาเรื่อยๆ เพิ่มความหวานกรอบจากปุ๋ยธรรมชาติ
อืม
มันบ่คือไผเลยล่ะค่ะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเนาะองุ่นพันธุ์แบล็กโอปอ แล้วก็ไว้มาลากาเด้อไอขายได้มือละ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมนะคะ
ครับ
โลหนึ่งกะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนาะ ต้องบอกว่ารายได้จากการขายองุ่นเนี่ย กลายเป็นรายได้หลักของสวน
ครับ
สร้างเงิน สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อวันต่อวันได้เดือนหนึ่งก็แสนสองแสนเตินเนาะ
ครับอ๋อ ครับ
ที่สำคัญในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็สิมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวคึกคักเลยล่ะเพราะว่ามันวันหยุดสวนก็ให้นักท่องเที่ยวมาตัดเอาเองเลยค่ะซิมเอาเองเลยค่ะซึ่งมันก็มันเป็นความม่วนและกิจกรรมอีกแบบนึงเนาะ
อืม อ่านั่นแหละนั่นแหละครับ
อ่าบ่จะบ่จำกัดเวลาได้เจ้าสิยืนกินซ้ำได้ก็ได้อีกต่างหากเนาะเอาละคันผู้ใดอยู่เลยแถวๆนั้นก็ไปจองคิวกันได้เลยค่ะ
อืม อ่า อยู่อยู่หน้าสามดีของอายมีอยู่สิบสิบกว่าต้น
มันดีมันดี ไว้แบ็คโอปอนี่มันบ่
อ่ามีหลายพันแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พอดีมันบ่ได้บ่มีบ่มีลูกพอดีบ่มันมันแล้วแต่เฮาที่ช่วงที่เฮาที่พรุ่นให้มันออกลูกนะฮะมันเพิ่งออกไปบ่โดน
ค่ะ จองแล้วจ้าเห็นบ่ไอ้ <laughs>
อ่าอ่าเห็นไหมจองแล้วจ้า เออ
เห็นบ่มันเต็มนะนี่คิวน่ะ
ครับเดี๋ยวนี้ ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนครับว่าองุ่นเนี่ยมันปลูกได้ทั่วไปในประเทศไทย
ค่ะ เนาะ
บ่แม่นบางคนคนคิดว่าองุ่นต้องปลูกเมืองนอกบ่แม่นปลูกได้ทั่วไปครับพี่น้องครับปลูกได้เลยนะครับอ่าจากเมืองเลยเข้าไปโคราช
เนาะ ค่ะ ค่ะ
นะครับโคราชก็ไปเบิ่งตัวอย่างเขาเขาเสนอหลายหลายหลายเทื่อแล้วหลายหมองแล้วว่าในช่วงใดช่วงหนึ่งหรือว่าอากาศแบบใดแบบหนึ่งหรือว่าถ้าพืชแบบหนึ่งมีปัญหาก็เปลี่ยนไปนะครับ
ไลฟ์ค่ะค่ะ อ่าค่ะค่ะ
อันนี้กับเพิ่นเปลี่ยนจากการปลูกเข่า มาปลูกแตงโม
อ่าปลูกบักโม่
แตงโมเป็นพืชระยะสั้น
ค่ะ
นะพืชระยะสั้นแล้วก็ใช้เวลาบ่หลายสามารถสร้างรายได้
ค่ะ
ดีกว่าปลูกเขาอีกนะครับ
ได้เงินหลายกว่าว่าหันเถาะค่ะ
ครับไปเบิ้งครับอยู่โคราชนครราชสีมานี่แหละครับ ปลูกแตงโมนี่สองเดือนเก็บเงินได้เกือบสองแสน
ปาด
อันนี้อยู่บ้านดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ
คุณสมพรอุดมบุญ เพิ่นอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วครับตัดสินใจเปลี่ยนที่หน้าสิบสามไร่
ค่ะ ค่ะ
มาปลูกแตงโมพันธุ์ทำอัพนะครับ
อืม
ปรากฏว่าผลตอบรับดีเกินคาดครับ แตงโมนี่เป็นพืชอายุสั้นใส่น้ำน้อยใส่เวลาปลูกสั้น หกสิบถึงหกสิบห้ามื้อ
ก็คือสองเดือน
อ่าก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นลงทุนไร่หนึ่งเนี่ย หกพัน บาท
โอ้
สิบสามไร่ก็เป็นเงิน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท
ค่ะ
อ่าและก็ขายเหมาให้พ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงสวนได้เงินก้อนแสนเจ็ดหมื่นบาทแม่ค้าคนกลางผู้หนึ่งที่มาซื้อกับเพิ่นเนี่ยชื่อว่าเจ๊เก๋
ค่ะ เจ๊เก๋
เพิ่นบอกว่าซื้อแตงโมจากสวนนี่แหละมาซื้อทุกปีเพราะว่าเนื้อแตงโมนี่แดงเนื้อแดงรสชาติหวานแซ่บนะครับเอาไปขายต่อในตลาดคัดแยกขนาดขายตั้งแต่ลูกละห้าบาทถึงห้าสิบบาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กำไรนี่ได้เป็นเท่าตัว
เนาะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าหัน
อ่า
ค่ะ
แตงโมเนี่ยปลูกง่ายครับพี่น้องครับก็ลองเบิ่งแต่ว่าก็ต้องหาความรู้ด้วยครับการปลูกแตงโมก็มันออกได้ง่ายก็จริง
อ้ายได้ปลูกอยู่บ่
ยังบ่ปลูกเพราะว่าดินบ้านอ้ายมันเป็นดินเหนียวเหนียวมันก็ต้องมันต้องเอาเอาดินมามามาผสมกันแล้วค่อยปลูกอันนี้ปลูกในกระถางก่อน
อ๋อ
อ้ายปลูกในในในถุงดำปลูกอยู่
ถุงดำ
อ่าแต่ว่ามันปลูกหลายแบบนี้บ่ได้แต่ว่าสิลอง
เดี๋ยวต้องไปเที่ยวหน้าสามดีให้มันครบทุกต้นเอาละช่วงหน้าตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไปเบิ่งคุณยาย
ครับ ครับ ครับ
ที่ ปลูกผักปังขายจนเป็นไร่ได้แบบมากมายเลยล่ะเอาถ้าเบิ่งเนาะแต่ว่าก่อนก่อนเฮาสิไปช่วงหน้าเฮาสิ
ครับครับ ครับ ครับ
เบิ่งอีหยังม่วนๆก่อนหน่อยเนาะ
ครับมีคลิปนะครับจาก ช่องของคุณพ็อกเก็ตครับ
พ็อกเก็ตอ่า
อ่า เพิ่นพยายามออกมาอธิบายว่าคำอีสานที่เว้าสลับกันนี่นะครับ
กับกับภาษาอ๋อภาษาอีเราสลับกัน
อ่า มาสลับที่กัน
เออ
อ่าเพิ่นก็เลยเอาเรื่องนี้มาเฮ็ดคลิปของเพิ่นครับ
อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ
บ้านหมู่เจ้าเป็นคือบ้านข้อยบ่ ข้อยละสงสัยเป็นหยังคำว่าตระตามด้วยกอไก่รอเรือ คนอีสานคือมักเอิ้นสลับกัน อย่างเช่นคำว่า ตะกร้า บ้านข้อยเอิ้นว่ากะตา ไปเอากะตามาให้แม่แหน่ แม่สิเอาไปใส่บักม่วงสุก คำว่า ตะแกรง บ้านข้อยเอิ้นว่ากะแตง โอ้ ขับมอไซค์ชนหัวจั่งว่ากะแตงรถเบี้ยวละงาง คำว่า ตะกร้อ บ้านข้อยเอิ้นว่ากะต้อ มันบ่อยู่ดอกล่ะเนี่ย ยามแลงมันไปเตะกะต้ออยู่โรงเรียนพู้น คำว่า ตะกรุด บ้านข้อยเอิ้นว่ากะตุด โอ้ นี่ของดีเดะนี่ไปบูชามากะตุดนำหลวงพ่อนี่ บ้านหมู่เจ้าเป็น
มาเด้อมาตุ้มโฮม
แอทแทค อีซี่
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของตุ้มโฮมค่ะเฮาก็ยังวนเวียนอยู่กับของกินที่สร้างรายได้
ครับ ครับ เมื่อนี้ตุ้มโฮมเอาใจคนที่มักเกษตรแล้วก็กำลังหา
ค่ะ
พืชหรือช่องทางที่สิเฮ็ดเกษตรเราสร้างรายได้ให้เจ้าของนะครับ
อ่าค่ะ
ช่วงที่แล้วเป็นมีบักโม่
บักโม่ ค่ะ
ช่วงนี้เฮาก็ยังมาอยู่เรื่องของเมลอนครับ
อืม
เมลอนนี่เป็นเมลอนพันธุ์เป็นเมลอนสีทองนะครับ
สีทอง
เพิ่นปลูกอยู่สงขลาครับ
อยู่สงขลา
เมลอนก็คล้ายๆครับก็บักแตงโมคือเป็นพืช
อายุสั้นอ่ะ
ระยะสั้น นะพืชอายุสั้นนะครับ
อ่าเก็บเกี่ยวไว้
เก็บรายได้เลยอ่ะเพิ่นเสริมรายได้ปลูกชมพู่น้ำบักเขือเทศน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ปีเดียวได้เงินสามล้านครับ
ปะฮาสามล้าน
โอ้ นี่แหละครับ อันนี้อยู่ศูนย์การเรียนรู้พืชระยะสั้นสวนรุ้งตะวัน
ค่ะ
อยู่ตำบลพังย่างอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาครับตอนนี้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกพืชทำเงิน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอยู่หันนั้นปลูกเมลอนสีทอง และชมพู่ทับทิมจันทร์แบบสลับกัน ก็เลยให้มีผลผลิตออกตลอดทั้งปีนะครับพี่แป๋วหรือว่าคุณลุงตะวันช่างสารนี่เจ้าของสวนเพิ่นบอกว่าตอนแรกเนี่ยพื้นที่สามสิบไร่นี่ปลูกเข่า
ค่ะ
ก็คือปลูกข้าวเนี่ย
อืมปลูกข้าวก่อน
แต่ว่ามองเห็นโอกาส
ค่ะ
จากพืชระยะสั้นก็เลยปรับพื้นที่ยกร่องปลูกเมลอนแบบขั้นบันไดปลูกเว้นระยะยี่สิบมือครับทำให้เก็บผลผลิตได้ตลอดปีเลย เมลอนหนึ่งร่องเก็บขายได้สามรุ่นครับรุ่นละแสนห้าหมื่นบาท
ค่ะ
ปีหนึ่งก็สามแสนบาท
อ่า
อ่าแล้วก็ริมร่องเมลอนนี่เพิ่นก็ปลูกบักเขือเทศเชอรี่นะครับเสริมรายได้เข้าไป
อืมค่ะ
ให้มีผลผลิตเก็บต่อเนื่องกัน รวมรายได้สวนผมเพิ่นเนี่ยกะแตะสามล้านบาทต่อปี
อืม
นะครับตอนนี้เมลอนสีทองระโนดเป็นสินค้าอัตลักษณ์ของชุมชนเพิ่นมีการร่วมกลุ่มเกษตรกรปลูกกันกว่าสิบสองตำบลนะครับเป็นการเพิ่มกำลังการผลิตขายผ่านช่องทางออนไลน์ นี่
โอ้
เมลอนนี่ก็เป็นพืชนะเมลอนก็เป็นพืชชนิดหนึ่งหมอแพทย์ที่สมัยก่อนคนคิดว่ามันต้องซื้อจากเมืองนอก
สามล้าน ค่ะ เออมันเป็นของไทยจริงๆนะ
<laughs> ไก่องุ่นนี่แหละแต่ว่าตอนนี้โอ้โหปลูกกันทั่วไปครับ
อ่า แม่นหากินง่ายอยู่พอสมควรเนาะแต่ว่าไผหาช่องทางอยู่กะได้เงินบ่หน่อย
อ่าครับเมลอน ครับ ครับ
นี่ละ อ้ายเคยกินผักปังอยู่บ่
โอ้ยแน่นอน
เนาะไผสิบ่เคยกินบอกเลยว่า
ครับ
นานๆที่หมอแพทย์สิฮู้จักผัก
ครับ
และผักปังเป็นผักหนึ่งที่หมอแพทย์ก็มัก
อืม
มื้อนี้หมอแพทย์สิบอกว่าไอ้ตุ้ยเนี่ยเราพาไปคุยกับคุณยายชาวสารคามผู้หนึ่ง
ครับ ครับ
เพิ่นปลูกผักปังขายจนเลี้ยงโตได้เบิดปี
ครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะว่าเรามีเทคนิคจังใดในการปลูกผักให้ได้เงินปานนี้
ไผสิไปคิดล่ะครับว่าผักปังที่เกิดอยู่ตามหัวตามสวน หรือแม้กระทั่งเกิดอยู่ในบ้านที่พบเห็นจนชินตา หรือหลายคนอาจสิมองข้าม แต่สำหรับคุณยายนางอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ชาวจังหวัดมหาสารคาม บอกว่านี่คือพืชเศรษฐกิจอีกโต ที่สามารถปลูกขายเป็นอาชีพเสริม และอาชีพหลักได้เป็นอย่างดี เพราะปลูกดูแลง่าย และสามารถเก็บขายได้ตลอดทั้งปีครับ วิธีการปลูกก็คือกับการปลูกผักทั่วไปละครับ คือไถพรวนดินแล้วยกแปลงยกล่อง ปรับปรุงดินด้วยการใส่ปุ๋ยคอก จากนั้นนำเมล็ดพันธุ์มาหว่าน หรือสิใส่กิ่งปักชำก็ได้ครับ แล้วจังนำฟางมาปกคลุมอีกเทื่อ ในช่วงนี้ให้มันหดน้ำ อย่าให้ดินแห้ง ประมาณเจ็ดมื้อในฮากก็สิออก และเริ่มผลิใบออกใหม่ ในช่วงนี้ระวังอย่าให้น้ำหลายแหละครับ เพราะว่าฮากสิเน่า
การปลูกมันนี่ขั้นแรกเฮ็ดจั่งใดก่อน
ขั้นแรก เฮากันคันเฮาทันปลูกจักเที่ยแม่นบ่
อืม
เฮาให้เพิ่นมาไถแปลงให้ดีๆไถ
ไถแปลงอ่า
แปลงให้ไถแปลงให้บัด
ยกร่อง
ยกร่องขึ้นจังซี่ล่ะยกร่องจังซี่ล่ะ
อืม
ฮะ มันคือบ่แตกเป็นจั่งบ่เกิดดีแท้ อ้ายเอามามาปั้นแม่แหน่ได้ว่าจั่งซี้
ไถอีก
บ่ไถปั้นเลยบัดนี้พรวน
พรวน ปั้นดินอ่า
ปั้นดินขึ้นเลยปั้นดินขึ้นเลยเอองามแล้วล่ะว่าซั่นว่า ยายก็ไปเฮ็ดหัวเนาะหัวบ่งามเนาะเฮ็ดหัวข้างนั้นหัวข้างนี้ บัดนี้ ก็เลยเอาเมล็ดมาหว่านบัดนี้เมล็ดมันหว่านเมล็ดหว่านเลย
เม็ดหว่าน หลายบ่ต่อ ต่อหนานหนึ่งนี่ใส่ในหลายบ่
เฮาก็บ่หลายปานใดล่ะคันหว่านหนาหลายมันก็เกิดหลาย
บ่ดี
มันบ่ดี
ผักปังดูแลง่ายครับ หลังจากปลูกไปแล้วให้ปุ๋ยเทื่อแรก เมื่อต้นพืชอายุได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มื้อ และเทื่อที่สองอีกช่วงอายุราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า มื้อ ที่สำคัญควรใส่ปุ๋ยหมักหรือใส่ปุ๋ยคอกเท่านั้นครับ ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอบ่ควรสิให้ดินแห้ง หรือแฉะมากเกินไป เมื่ออายุได้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ มื้อ ก็เก็บยอดขายได้แล้วครับ
โดนบ่หว่านในแล้วมันเป็นต้นใหญ่
มันก็โดนอยู่เด้ซั่วมันสิใหญ่
พอเดือนบ่
โดนเติบอยู่ เพราะแม่นสิสิบกว่ามื้ออยู่ติ
อืม
สิบกว่ามื้ออยู่ติส่วนมันสิใหญ่ส่วนสิเป็นต้น
เป็นต้น พ่อเก็บเกี่ยวนี่โดนบ่
พอเก็บเกี่ยวนี่สิว่างเดือนสองเดือนนี่ล่ะคือ
สองเดือนเนาะอืม
แต่ว่าคันมันงามไวบ่โดนปานนั้นเดะคันว่าแต่เราได้หว่านลง มันก็บ่โดนปานใดดอกล่ะมันคันก็ได้เก็บเกี่ยวโลด
การตลาดบ่ต้องห่วงครับ มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงสวน พื้นที่เพาะปลูกยายนางนี่เล่าๆห้าสิบตารางวา แต่สามารถเก็บผักปังขาย มีรายได้บ่ต่ำกว่ามื้อละสามร้อยบาทครับ
ขายได้มื้อละหลายบ่
เฮาขายนั่น อันคันมันเป็นราคามันก็ได้หลายอยู่มันบ่คำว่าเป็นราคาไดเพิ่นให้สี่สิบห้าสิบสี่สิบห้าสิบมื้อนั้นขึ้นก็ให้ห้าสิบมื้อนั้นมันลงให้สี่สิบอยู่นี่ล่ะเออ
สำหรับผู้ที่สนใจอาชีพการเกษตร ผักปังก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ เพอนอกจากปลูกดูแลง่าย และให้ผลผลิตตลอดทั้งปีแล้ว ยังเหมาะกับผู้สูงอายุ เพราะผักชนิดนี้บ่จำเป็นต้องใส่ยาฆ่าแมลง เป็นผักปลอดสาร ดีต่อผู้ปลูก และดีต่อผู้บริโภคนั่นเองครับ ตุ้ยตุ้มโฮม รายงานจากจังหวัดมหาสารคามครับ
อืม
อ้ายมักเมนูใดของผักปัง
ส่วนใหญ่เอามาลวกเอามาใส่
ลวกกินจำแจ่ว
อ่าเอามาลวกกับอันปลาหนึ่งคล้ายๆจังซี่นะ
อ๋อหมอแพทย์ก็มักหนึ่งปลาใส่ผักปัง
อ่าหนึ่งปลาหนึ่งปลาใส่ผักปัง
เนาะ เออผู้อื่นมีไอเดียอันอื่นบ่หมอแพทย์ก็บ่ฮู้ว่าเขาเอ็ดเผาเอาผักปังไปกินจังได
ก็กินประมาณนี้แหละ
อ๋อแม่นบ่
ผักปังกินประมาณนี้
เห็นภาคเหนือเขาบอกเอาไปแกง
อ๋ออาจจะอาจจะมีอยู่อาแกงเห็นว่าแกงใส่แหนมทางภาคเหนือนะ
อ่า เออแกงใส่แหนม
อ่าแต่ว่าอีสานเฮาส่วนใหญ่
อ่าอีสานเขาก็ลวกกินกับแจ่วกับหนึ่งปลา
อ่าลวกกินกับแจ่วกับหนึ่งปลานะครับอ่า
เนาะ อ่า เอาละช่วงหน้านี่หมอแพทย์สิพาไป
ครับ
ฮู้เรื่องไมโครเวฟเด้
โอ้
เพราะว่า
ไมโครเวฟนี่มีทุกบ้าน
มีทุกบ้านแต่ว่าบางคนเป็นอย่างท้องเสีย
อ่า
อ่าต่างๆหรือว่าเอาอีหยังเขาไมโครเวฟได้บ่ได้
คือไมโครเวฟเนี่ยมันมีเรื่อง
สารพัดคอนเทนต์เนาะ
ส่งต่อกันทั้งในคอนเทนต์เนี่ย
ค่ะ
ทั้งถูกผิดทั้งผิดเป็น fake news อย่างกันหลายอย่างได้บอกแม่เดี๋ยวดีขึ้นกันจะได้เป็นโอกาสจะได้เป็นโอกาสในการ
ได้อ่ะเดี๋ยวหมอแพทย์สิให้อ้ายถามเลยมะ
เอาของแท้ๆจริงๆว่าการใส่ไมโครเวฟที่ถูกต้องมันควรเป็นแบบไหน
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวกลับมาครับพี่น้องครับ
มาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมค่ะ
ครับ
ต่อเนื่องจากจังหวัดน่านเขามีก่อน
อ่าก็
ตอนช่วงที่อ้ายอ่านไปก่อน
เออ
ยโสธรสิน้อยหนาได้จังไหน
เอาเอาอำเภอต่างๆมา
ไว้แต่งก่อน
แต่งก่อนอ่าเป็นแค่ๆครับเป็น
อ่า
คำขวัญประจำอำเภอนั่นอ่า
อ่าให้มันให้มันน่ารักแล้วก็คล้องจองไป
อ่าได้ยินมีคนได้ยินท่านอดีตผู้ว่าของยโสธร
ยโสกับบ่น้อยนะ
ท่านอดีตผู้ว่าบุญธรรม
ค่ะ
เลิศสุขีเกษมเพิ่นก็เลยล่องแต่ง
ค่ะ
ของจังหวัดยโสธร
เออ
อ่าลองฟังเพิ่นเบิ่งครับว่าอำเภอยโสธรเป็นแบบใดแน่นะครับ
ค่ะ
รักไม่มีวันหยุดที่กุดชุมนะ
อ่า
<laughs> รักหวานชุ่มฉ่ำที่คำเขื่อนแก้ว รักแล้วรักเลยที่เลิงนกทา
อ่
ฮักเหนือกาลเวลาอยู่ป่าติ้ว ลักชิวชิวอยู่มหาชนะชัย
<laughs>
ลักล้นใจอยู่ไทยเจริญ <laughs> รักเกินบรรยายอยู่ไส้มูล รักเพิ่มทวีคูณอยู่ข้อวัง รักยังคงเดิมอยู่เมืองยโสธร
นี่ยโสธรสู้ๆ
<laughs> เออ เออก็ ก็ดีคือกันครับแต่งไว้ก็เป็นคำๆอันนี้บ่เป็นทางการนะครับผู้ใดอยากแต่งนี่ยังก็ว่ากันไป
<laughs> อันนี้ แต่งมาอ่ะ
อ่า
อันนี้
อันขอนแก่นผม
อดีตผู้ว่าหมอแพทย์ตั้งไว้
ขอนแก่นผมก็ตั้งผมก็ ผมตั้งสดๆแต่งสดๆต่อนนี้ก็ได้
เดี๋ยวนี้นะเอาเลยบอก
เนี่ย ไอ้ที่ล่องมามีอำเภอกระนวนเอาสามสี่อำเภอนะ
อ่าอ่าอ่าแต่งมา
อำเภอกระนวนอำเภอน้ำพองอำเภออุบลรัตน์
แต่งสดด้วยเนี่ยพี่น้อง
อำเภอเขาสวนกวางอำเภอบ้านไผ่อำเภอชนบทอำเภอชุมแพนี่นี่เฉพาะคิดออกนะ
อืม เอาคุณกิติเอาเลยอ่ะ
ขอนแก่นมีสิบมีสิบอำเภอ
เอาเลยอ่ะ
แต่ว่านี่ถ้าวิทย์นี่
เอาเลย
เอ่อ รัก รักแท้ที่บ้านไผ่
อ่า
อ่ารักหมดใจที่ชนบท
โอ้
อ่า รักหมดจดที่ชุมแพ
นี่
รักแท้ๆที่อำเภอเมืองอ่า
อุ้ย <laughs> ฮู
เห็นว่าอันนี้ก็คิดเอาเอาคิดเอาคร่าวๆ
้ นี่เราคิดสดๆนี่เรานั่งเขียนอยู่เนี่ย
อำเภอเมืองเออ
<laughs> อุ้ยบ่ธรรมดาเว้ย
เอออ่ะประมาณนี้แต่ว่าถ้าไปแต่งดีๆอยู่บ้านมันจะได้ครบทุกอำเภอเลย
อ่ะ อ่า
นะครับเอา
คุณกิติเอาขอนแก่นมาสู่แล้วนะอ่ะ
ครับครับ
โอเคเฮากลับฟังเขาเรื่องไมโครเวฟเฮาดีกว่าเนาะอ้ายเนาะก็ต้องบอกว่ามันก็มีโซเชียลเว้าถึงอ่ะว่าบ่อยากให้ไมโครเวฟบ่อยากเวฟอาหารหลังสี่เอ่อบ่ายสอง
ครับ ครับ อ่า
ว่ามันสิท้องเสียท้องร่วงหรือเกิดเชื้อโรคอย่างต่าง
มันจะเป็นไม่ได้เกี่ยวกันอย่างเกี่ยวบ่ายสองครับ
ๆนั่นสิหมอแพทย์ก็เลยเดาเอาว่านะในโซเชียลบอกว่าไม่อยากให้เวฟอาหารเกินบ่ายสองอะไรเงี้ยเนาะหมอคิดว่าถ้าเกิดในเหตุผลเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคือไมโครเวฟคือจังอยู่ในห้องห้องแต่งตัวเฮานี่เนาะไอ้เนาะมันอยู่ในออฟฟิศต่างๆเนี่ยมันจะมีไมโครเวฟกลาง
อ่า อ่า อืม
ผู้นึงเขาผู้นึงก็เอาออกผู้นึงเขาผู้นึงก็เอาออกไป
อ่า
ซึ่งมันอาจจะมีการเศษอาหารตกหล่นหรือเชื้อโรคอะไรต่างๆที่มันหมักกันอยู่ในไมโครเวฟนะพี่น้องเนาะ
อ่า
มันก็เลยอาจจะเฮ็ดให้สมมติมีคนเศษอาหารของหกโมงเช้า
ครับ
มันก็สิเพาะเชื้ออาหารเป็นพิษมันจะใช้เวลาสักหกถึงแปดชั่วโมงไม่อายอ่าประมาณช่วงบ่ายสองกับพอดีกักจังสินะ
อ่าเอ้ามัน
มันก็อาจจะเป็นอย่างสั้นม็อบม็อบอันนี้คงเดาเอานะ
เขาใส่ไมโครเวฟอยู่ตลอดใส่ไมโครเวฟตลอดมันก็มีความร้อนมีคลื่นความร้อนมันก็อาจจะฆ่าเชื้อโรคได้อยู่มั้ง
แต่ว่ามันไม่หมด
อ่า
อ่าเพราะว่ามันมันบ่เป็นการดั่งไฟมันเป็นการส่งคลื่นมาที่วัตถุ
ครับ
อ่ามันอาจจะบ่ได้หมดอ่าเป็นวางสั้นแต่ว่าสำหรับหมอแพทย์ละกันเจ้าสิเวฟจักโมงหมอแพทย์ว่าบ่บ่สนใจใช่หมอแพทย์บ่ต้องสนใจ
อ่า อืม บ่มีความหมายดอกสำหรับพี่นะ บ่เกี่ยวจะบ่ายสองบ่ายสาม
สำคัญคือ หนึ่ง
อืม
ความร้อนมันจะต้องถึงไหมมันฆ่าเชื้อโรคดีกว่าไอ้เอาแบบนี้ดีกว่าเจ้าสิเวฟย่ำใดก็หิวบ่ายสองให้เช่นไหนเนาะ
ครับ อืม ครับครับ
อันที่สอง ถ้ามันจำเป็นต้องปิดฝากับปิดฝาในบางอาหาร
ครับ
อันนี้สามันสำคัญ
อืม
อันที่มันมีแรงดันสูงๆนี่พี่น้อง อย่างเช่นไข่ไอเคยเอาไข่เป็นหน่วยมันแตกโปะเลยนะพี่น้อง
อ่า อ่า
หรือจริงๆไข่ที่ตอกไปแล้ว
อ่า
ถ้าบ่จิ้มเอาไอ้ไม้จิ้มหรือส้อมจิ้มไข่แดงก็แตกอีกคือกันเนาะ
อืม ครับ
อ่าอันของแรงดันสูงเขาต้องพิจารณามีมีบางเทื่อคือเอาเขาเบิดถุงพลาสติกลืมสีก
บ่ได้อ่า บ่ได้
มันก็แตกโป๊ะอะไรเงี้ยเนาะอันนี้ต้องระมัดระวังและที่สำคัญคือกระเบิงไฟถ้าสิอุ่นอ่ะไฟแบบนี้ถ้าสิละลายน้ำแข็งไฟแบบนี้อันนี้มันติดอยู่ตามไมโครเวฟเนาะ
อ่า เอ ที่ว่ามันขา ฆ่าเชื้อโรคได้นี่ ที่ว่าความร้อนมันต้องประมาณเท่าไหร่หมอแพทย์
ค่ะ ความร้อนฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมันจะบอกว่าถ้าเกิดว่าจะอุ่นให้อาหารให้สุกอยู่ใส่ละบ้างนะ
อืม อืม
เอ่ออยู่ที่ทำอาหารเนี่ยแปดร้อยถึงพันวัตต์ก็คือทำอาหารให้มันทำอาหารเลยล่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันแล้วแต่ว่าไก่แข็งหรือไก่บ่แข็งอะไรประมาณนี้อีกพี่น้องก็ต้องส่วนโตถ้าเฮ็ดจากไมโครเวฟอะต้องปาดเบิ่งว่ามันสุกแล้วหรือยังอันนี้ส่วนตัวนะคะ
อืม อ๋อ อ่า อ่า ครับ
มันต้องปาดเบิ่งว่าทางในมันแดงอยู่บ่อย่างนี้สินะคะนะประมาณแปดร้อยถึงพันวัตต์ไอ้สุกที่นี่ระวังคือบางเทื่อมันมีคลื่นไมโครเวฟระวังแบบว่าฝาปิดแจบบอหรือสนิทบอมันมีคลื่นไมโครเวฟรั่วไหลอยู่บอจังสิมากกว่าอันนี้คือความสำคัญเนาะระวังเด็กหน่อยอย่าให้ใส่ตามลำพังอันนี้สำคัญ
อ่า ครับ อืม อืม อ่า อ่า
เพราะว่ามันร้อนมากๆเลยนะไอ้ไมโครเวฟหลุดออกมานี่คืออาจจะเลี่ยราดหรือว่าปิดไม่สนิททำให้ขึ้นแบบว่าออกมาออกมาทางนอกได้ประมาณนี้ดีกว่าหมอว่าจะย่ำไหนกะเว็บไอ้ย่ำนั่นละย่ำหิวละ
ครับ อืมอืม อ่า อ่า เอ่อ วัตถุที่รองอาหารที่ที่เขาไมโครเวฟก็ต้อง
อ๋อ
มีการเขียนว่าสำหรับไมโครเวฟได้
เออใช่หมอแพทย์ลืมใช่
บ่แม่นบ่แม่นวัตถุดุอย่างทุกอย่างที่เขาไมโครเวฟได้เด้
ไมโครเวฟ safe เด้อพี่น้องเด้ออ่าไมโครเวฟ
อืมอ่า
safe นะคะอ่า
พวกมันมันมันต้องมีสัญลักษณ์
ถ้าพลาสติกก็ต้องแบบไมโครเวฟที่เหลือก็เป็นเซรามิกหรือแก้วนะคะอ่า
ครับ ครับ แค่นั้นเองครับอ่า
เอาละ
อ่าเข้าไปเชิญชวนพี่น้องไปเบิ่งงานประเพณีเป็นประจำนะครับ
ค่ะ
คนไทยพี่น้องคนไทยทุกภาคทุกท้องถิ่นมีงานประเพณีตลอดเลยครับ
ค่ะ
อันนี้ขอเชิญพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวครับไปร่วมสักการะพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ร่วมงานบุญประเพณีใหญ่แห่งล้านนา งานประเพณีหกเป็งนมัสการพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้อง งานจัดขึ้น เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคม ที่วัดพระธาตุแช่แห้ง
ค่ะ
พระอารามหลวงจังหวัดน่านครับ
อ่าใครอยู่ใกล้กับไปเนาะ
อ่า ปีนี้เฉลิมฉลองครบ หกร้อยเจ็ดสิบสอง ปี แห่งประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ยกระดับสู่เวทีระดับชาติและก็นานาชาตินะครับครับ
ค่ะ หมอแพทย์อีกหม่องหนึ่งเชิญนักท่องเที่ยวไปเที่ยวคือกัน
อ่ะอันนี้ เอาสั้นๆอันนี้
อ่าอยู่เพลินจิตพิสมัยแสงศรัทธาราตรีเด้อ
ครับ ครับยุไสครับ
แปดถึงเก้ามีนาคมนี้อยู่ย่านเก่าวังกรดอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
ครับ
อ่าผู้ใดอยู่ใกล้พิจิตรก็ไปเที่ยวกันได้คือกันเด้อค่ะ
ครับ ปิดท้ายเช่นเคยครับมาจากคลิปจากผู้ชมทางบ้านนะครับ
อ่า
มือนี้มาจากอุบลนะครับเป็นของน้องปุยฝ้ายเด็กหญิงบัวชมพูปัญญาใสครับ
ค่ะ
มาโซเลมาล้อวงคุยกันหมู่เฮาสาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮ
ที่สูงและถึง
มาโซ
ครับอ่
เลมาล้อ
ร้องเพลงดี
า
อ่า
มวงคุยกัน
อนาคตก็ต้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนแน่นอนครับอันนี้
นักร้อง เหรอเอานึกว่าจะได้เป็นนักร้อง
อ่าเพราะเป็นเชียร์ลีดเดอร์โรงเรียนเพราะว่าท่าทางดี
ท่าทางมันเยอะ
อ่ะ น้องปุยฝ้ายถ้าเอาเสืออยู่บ้านนะครับไปใส่อวดมั่วอ่าครับ
เดี๋ยวลุงสิส่งไปให้ <laughs>
มื้อนี้หมดเวลาตุ้มโฮมครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน